เก็งข้อสอบนักธรรมชั้นตรี วิชาวินัยบัญญัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด สามสิบ ข้อ ดังนี้ครับ คำถามข้อที่หนึ่ง พระวินัยคืออะไร ภิกษุรักษาพระวินัยดีแล้วย่อมได้รับอานิสงส์อย่างไร คำตอบ พระวินัยคือ พระพุทธบัญญัติและอภิสมาจาร ย่อมได้อานิสงส์คือ ไม่ต้องเดือดร้อนใจ ได้รับความแช่มชื่น ว่าได้ประพฤติดีงาม จะเข้าหมู่ภิกษุผู้มีศีลก็องอาจไม่สะทกสะท้าน คำถามข้อที่สอง นิสัยและอกรณียกิจคืออะไร ทั้งสองอย่างรวมเรียกว่าอะไร คำตอบ นิสัยคือ ปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิต อกรณียกิจคือ กิจที่บรรพชิตไม่ควรทำ ทั้งสองอย่างรวมเรียกว่าอนุศาสน์ คำถามข้อที่สาม สิกขากับสิกขาบทต่างกันอย่างไร คำตอบ ต่างกันอย่างนี้ สิกขาได้แก่ข้อที่ควรศึกษา คือศีล สมาธิ และปัญญา สิกขาบทได้แก่พระบัญญัติมาตราหนึ่งหนึ่ง คำถามข้อที่สี่ ภิกษุผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงชื่อว่ามีศีล คำตอบ ภิกษุสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เว้นข้อที่ทรงห้าม ทำตามข้อที่ทรงอนุญาต จึงชื่อว่ามีศีล คำถามข้อที่ห้า อาการที่ภิกษุจะต้องอาบัติมีอะไรบ้าง คำตอบ มี ต้องด้วยไม่ละอายหนึ่ง ต้องด้วยไม่รู้สิ่งนี้จะเป็นอาบัติหนึ่ง ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำหนึ่ง ต้องด้วยสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหนึ่ง ต้องด้วยสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควรหนึ่ง ต้องด้วยลืมสติหนึ่ง คำถามข้อที่หก ปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตเรียกว่าอะไร มีอะไรบ้าง คำตอบ เรียกว่านิสัย มีสี่คือ หนึ่ง เที่ยวบิณฑบาต สอง นุ่งห่มผ้าบังสุกุล สาม อยู่โคนต้นไม้ สี่ ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า คำถามข้อที่เจ็ด ผู้ปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญาดีแล้ว จะได้รับประโยชน์อย่างไร คำตอบ ย่อมได้รับประโยชน์คือ ปฏิบัติศีลทำให้เป็นผู้มีกายวาจาเรียบร้อย ปฏิบัติสมาธิทำให้ใจสงบมั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน ปฏิบัติปัญญาทำให้รอบรู้ในกองสังขาร คำถามข้อที่แปด พูดอย่างไรเรียกว่าอวดอุตริมนุสธรรม คำตอบ พูดอวดคุณพิเศษอันยิ่งของมนุษย์ เช่นฌาน วิโมกข์ สมาธิ สมาบัติ มรรค ผล นิพพาน เรียกว่าอวดอุตริมนุสธรรม คำถามข้อที่เก้า ภิกษุทำคนอื่นให้ถึงแก่ความตาย ต้องอาบัติอะไรหรือไม่ คำตอบ ถ้าไม่จงใจไม่ต้องอาบัติ แต่ถ้าจงใจประสงค์จะให้เขาตาย ต้องอาบัติปาราชิก คำถามข้อที่สิบ ภิกษุมีความกำหนัดจับต้องอนุปสัมบัน ต้องอาบัติอะไร คำตอบ จับต้องอนุปสัมบันที่เป็นหญิง ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ จับต้องอนุปสัมบันที่เป็นบัณเฑาะต้องอาบัติทุลใจ จับต้องอนุปสัมบันที่เป็นชาย ต้องอาบัติทุกกฎ คำถามข้อที่สิบเอ็ด เภสัชห้าได้แก่อะไรบ้าง น้ำตาลทรายจัดอยู่ในข้อใด คำตอบ เภสัชห้าได้แก่ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย น้ำตาลทรายจัดเข้าในน้ำอ้อย คำถามข้อที่สิบสอง ผ้าไตรจีวรที่ทรงอนุญาตให้ภิกษุอธิษฐานไว้ใช้มีกี่อย่าง อะไรบ้าง คำตอบ ที่ทรงอนุญาตมีสามอย่าง คือ หนึ่ง สังฆาติ ผ้าคลุม สอง อุตราสงฆ์ ผ้าห่ม สาม อัตรวาสก ผ้านุ่ง คำถามข้อที่สิบสาม ภิกษุนำเก้าอี้ของสงฆ์ไปใช้ในที่แจ้ง เมื่อหลีกไปจากที่นั้นพึงปฏิบัติอย่างไร ถ้าไม่ปฏิบัติอย่างนั้นต้องอาบัติอะไร คำตอบ พึงเก็บเองหรือใช้ให้ผู้อื่นเก็บ หรือมอบหมายแก่ผู้อื่น ถ้าไม่ปฏิบัติอย่างนั้น พึงอาบัติปาจิตตี คำถามข้อที่สิบสี่ พูดอย่างไร ชื่อว่าส่อเสียดภิกษุ ภิกษุพูดอย่างนั้นต้องอาบัติอะไร คำตอบ เก็บความข้างนี้ไปบอกข้างโน้น เก็บความข้างโน้นมาบอกข้างนี้ ด้วยประสงค์จะให้เขารักตน หรือให้เขาแตกกัน ชื่อว่าส่อเสียดภิกษุ ต้องอาบัติปาจิตตี คำถามข้อที่สิบห้า ภิกษุบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมบัน เป็นอาบัติอะไรหรือไม่ คำตอบ ถ้าได้รับสมมุติไว้ไม่เป็นอาบัติ แต่ถ้าไม่ได้รับสมมุติเป็นอาบัติปาจิตตีตามสิกขาบทที่เก้า แห่งมุสาทวรรค คำถามข้อที่สิบหก คำว่าภิกษุประทุษร้ายตระกูล ในสิกขาบทที่สิบสาม แห่งสังฆาทิเศษหมายถึงการทำอย่างไร คำตอบ หมายถึงการที่ภิกษุประจบคฤหัสถ์ ยอมตนให้เขาใช้สอยเช่นเดินส่งข่าวให้เขาเป็นต้น หรือโดยให้สิ่งของเล็กน้อย ด้วยหวังได้มาก คำถามข้อที่สิบเจ็ด จีวรผ้านิสีธนะอังสะ ผ้าเช็ดหน้าย่ามผ้า เมื่อจะใช้สอยอย่างไหนควรพินทุอย่างไหนไม่ควรเพราะเหตุใด คำตอบ จีวรและอังสะควรพินทุเพราะใช้ห่ม ผ้านิสีธนะผ้าเช็ดหน้าและย่ามผ้าไม่ต้องพินทุเพราะไม่ได้ใช้นุ่งห่ม คำถามข้อที่สิบแปด ไตรจีวรมีอะไรบ้างภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้คืนหนึ่งต้องอาบัติอะไร คำตอบ มีสามอย่างคือ สังฆาติคือผ้าคลุมอุตราสงคือผ้าห่มและอัตรวาสกคือผ้านุ่ง ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตี คำถามข้อที่สิบเก้า ภิกษุเข้าบ้านในเวลาวิกาลโดยไม่บอกลาภิกษุอื่นที่มีอยู่ในวัด ต้องอาบัติอะไรหรือไม่ คำตอบ ต้องอาบัติปาจิตตี เว้นไว้แต่มีกิจรีบด่วน คำถามข้อที่ยี่สิบ ภิกษุซ่อนบาตรจีวรล่มและรองเท้าของเพื่อนภิกษุเพื่อล้อเล่นต้องอาบัติอะไรบ้าง คำตอบ ซ่อนบาตรจีวรต้องอาบัติปาจิตตีซ่อนล่มรองเท้าต้องอาบัติทุกกฎ คำถามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ภิกษุฉันพลางพูดพลางจะต้องอาบัติอะไรหรือไม่ คำตอบ พูดทั้งที่ยังมีอาหารอยู่ในปากต้องอาบัติทุกกฎพูดไม่มีอาหารอยู่ในปากไม่ต้องอาบัติ คำถามข้อที่ยี่สิบสอง การนุ่งเป็นปริมณฑลคือการนุ่งอย่างไร คำตอบ การนุ่งเป็นปริมณฑล คือ นุ่งเบื้องบนปิดสะดือแต่ไม่ถึงกระโจมอก เบื้องล่างปิดหัวเข่าทั้งสองลงมาเพียงครึ่งแข้งไม่คลุมข้อเท้า คำถามข้อที่ยี่สิบสามเสขิยวัตรคืออะไร ภิกษุไม่ปฏิบัติตามต้องอาบัติอะไร คำตอบเสขิยวัตรคือธรรมเนียมที่ภิกษุต้องศึกษา ภิกษุไม่ปฏิบัติตามต้องอาบัติทุกกฎ คำถามข้อที่ยี่สิบสี่ภิกษุเถียงกันด้วยเรื่องอะไรจึงเรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ คำตอบ ภิกษุเถียงกันด้วยเรื่องสิ่งนั้นเป็นธรรมเป็นวินัยสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยเป็นต้น คำถามข้อที่ยี่สิบห้า อธิกรณ์ อธิกรณ์สมถะ คืออะไร คำตอบ อธิกรณ์คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจัดต้องทำ อธิกรณ์สมถะ คือทำเครื่องระงับอธิกรณ์ คำถามข้อที่ยี่สิบหก อธิกรณ์คืออะไร เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องทำอย่างไร คำตอบ อธิกรณ์คือ เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจัดต้องทำ เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องระงับด้วยอธิกรณ์สมถะอย่างใดอย่างหนึ่งตามสมควรแก่อธิกรณ์นั้นๆ คำถามข้อที่ยี่สิบเจ็ด วิวาทาธิกรณ์กับอนุวาทาธิกรณ์ต่างกันอย่างไร คำตอบ วิวาทาธิกรณ์คือการเถียงกันว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมเป็นวินัย สิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ส่วนอนุวาทาธิกรณ์คือการโจทกันด้วยอาบัติ คำถามข้อที่ยี่สิบแปด ข้อว่าเราจะบิณฑบาตโดยเคารพนั้นมีอธิบายอย่างไร คำตอบ มีอธิบายว่า รับโดยแสดงความเอื้อเฟื้อในบุคคลผู้ให้ ไม่ดูหมิ่นและให้แสดงความเอื้อเฟื้อในของที่เขาให้ ไม่ทำดั่งรับเอามาเล่นหรือเอามาทิ้งเสีย คำถามข้อที่ยี่สิบเก้า การตัดสินอธิกรณ์ตามเสียงข้างมากเรียกว่าอะไร คำตอบ การตัดสินด้วยเสียงข้างมากเรียกว่าเยพุญญสิกา คำถามข้อที่สามสิบ พระศาสดาทรงบัญญัติพระวินัยไว้เพื่ออะไร คำตอบ เพื่อป้องกันความประพฤติเสียหายของภิกษุสงฆ์ และเพื่อชักนำความประพฤติของภิกษุสงฆ์ให้ดีงาม